ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ
มาเข้ามาอย่าทันเข้ามาเลย เล็งกระถางเลยเล็งกระถางนี่
พรุ่งนี้ยังกินมาเลี้ยงให้ครับ วันนี้เอาลงก่อน
สองคิวไปก่อน
เอาอีกสักเที่ยวค่อยพักครับ อะไรว่าแค่นี้มดแรง แค่มืดเอง ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงโด่งแล้วครับแสงแดดกำลังแก่แล้วครับ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้น เที่ยวสุดท้ายของวันนี้ครับ เที่ยวสุดท้ายจริงๆของวันนี้ อีกเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวเส้นเดาสีเสีย ตั้งแต่เช้าจนเดี๋ยวนี้ครับ ตะวันขึ้นสูงแล้วครับ น้ำจ่อหน้าบ้านนะครับ เหลืออีกเจ้าเดียวอีกเจ้าสุดท้ายของวันนี้ ขึ้นรถลุยน้ำครับ เจ้าสุดท้ายของวันนี้ครับ
มาอยู่ลงหลังจะได้ยึดของไหนเลยยึดลงไอ้ไปดูลงหลังเลย ไปหนึ่งไปสองเลย เวลาเองล่างบนปุ๊บเวลาให้มาลงเองทิ้งลงแล้วนะ แบบนี้ล่างไปก็ได้ ทับหัวกูได้ผม เล็งเล็งดีๆคมเล็งดีๆใส่เลย เล็งแม่น